กลับมาเก็บเห็ดยาเบิร์ช นี่เก็บได้แล้วถ้าสีเขาเข้มแบบนี้นะคะ แต่ใต้ดอกจะต้องมีสีขาวๆแบบนี้ นี่ นี่ค่ะ สีขาว นี่ก็สีขาว มาดูดอกนี้สิ จะงัดได้ไหมเนี่ย เมื่อกี้ดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่หลุด อึ๊บ ได้แล้ว ไหนดู โอ้ ใช้ได้ค่ะ จะเก็บไปแล้วก็ต้องรีบหั่นตาก ไม่งั้นแล้วเห็ดจะ ถ้าแห้งแล้วหั่นไม่ได้เลยนะคะ แข็งโป๊กเลย นี่ ยังไม่หมด วางไว้ก่อน นี่ โอ้ ดอกนี้ถ้าจะแก่เลยเนี่ย จึ๊บ โอ้ ยังใช้ได้อยู่ นี่สีสวย สีเหมือนมันแก้ว ให้ดอกนี้อ่ะ เนี่ย ใช้ได้ <laughs> สีเหมือนมันแก้ว อันนี้คือซากเก่า ถ้าไม่เก็บเขาก็จะผุแบบนี้ค่ะ โอ้โห อุ้ย อันนี้เกิดอยู่กับกิ่งไม้ กิ่งไม้ หนึ่ง โอ้ อึ๊บ อึ๊บ <laughs> เกิดอยู่กับต้นเบิร์ชนะ นี่คือขอนเบิร์ช เห็ดยาเบิร์ชนี่จะเกิดอยู่กับต้นเบิร์ชที่ตาย จะไม่เกิดอยู่กับเป็นๆนะคะ ยกเว้นเห็ดชากา จะเกิดอยู่กับต้นเบิร์ชเป็นๆ โอ้โห ดูดอกนี้ ลองงัดสิ หนึ่ง สอง โอ้ <laughs> เสียงนกหัวขวาน โอ้โห อันนี้ไม่หลุด นี่ ไหน ขาวไหม นี่ ยังขาวอยู่ค่ะ นี่ ถ้าอีกประมาณเดือนหนึ่งเนี่ย ใต้ดอกเขาจะเป็นสีน้ำตาล ตัวยาก็จะน้อยลงค่ะ เห็ดยาเบิร์ชโพลีพัว หมดหรือยังขอนนี้ ไม่มีแล้ว นี่แหละค่ะ ไม่มีแล้ว เอ๊ะ เหมือนกับเจออีกขอนหนึ่งนะ ต้องไปดู จะต้องรีบหั่น ไม่เช่นนั้นเห็ดจะแห้ง แห้งแล้วหั่นแทบไม่ได้เลยนะคะ ส่วนขี้ผงที่อยู่บนดอกเห็ด แล้วก็อยู่ใต้ดอกเห็ดที่เห็นอยู่เนี่ย มันเป็นขี้ผงจากเปลือกไม้แห้ง แล้วก็ใบไม้แห้งจากป่า มันจะยังไม่หลุดไป เพราะว่าก่อนที่จะนำไปต้มเวลาจะใช้ค่ะ ก็จะต้องล้างอีกครั้งหนึ่ง นี่หั่นเสร็จแล้วจะเอาไปอบในเตาอบนะคะ ส่วนนี้เฉือนทิ้งเลย เนี่ย ถ้าเห็ดยังไม่แข็งไม่แห้งน่ะ นี่ มันก็จะหั่นได้ง่ายค่ะ ตัดส่วนนี้ออก เห็นไหม เริ่ม <laughs> หั่นยากละ แต่ต้องเก็บประมาณนี้ค่ะ ถ้าเก็บอ่อนกว่านี้ ตัวยามันก็จะน้อย ใครจะหั่น คือบางคนเขาจะไม่ใช้เปลือก คือเขาจะทิ้งตรงส่วนนี้ แต่นี่จะใช้นะคะ แล้วก็ใช้ทุกส่วนเลย ที่ยังไม่เสีย ยังไม่เน่า หั่นแบบนี้นะคะ นี่ หั่นเสร็จแล้ว หั่นแล้วก็จะออกมาแบบนี้ ฝรั่งบางคนเขาจะหั่น เวลาเขาหั่นใช้น่ะ เนี่ยค่ะ เขาจะตัดเป็นสี่เหลี่ยมแบบเนี้ย แบบนี้เลยนะ นี่ค่ะ แล้วเขาจะ เนี่ย เขาจะเอาส่วนเนี้ยออกไปด้วย จะทำให้ดู นี่ค่ะ คือเขาจะเล็มให้หมดเลย ก็ไม่รู้ว่าเขากลัวเปลือกเห็ดทำไม นี่ค่ะ ก็จะเป็นสีขาวๆ แบบนี้ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะหั่นเป็นแผ่นบางๆ แล้วก็นำไปต้มชาดื่ม นี่ค่ะ จะทำแบบนี้ก็ได้ มีดต้องคม นี่ยังไม่คมเท่าไหร่ โอ้ย นี่ไง ได้แล้ว อันนี้คือ เอาเปลือกออก ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ดอกเดียวหั่นก็เกือบ 4 นาทีแล้ว นี่คือเห็ดเบิร์ชโพลีพัว หั่นเพื่อที่จะนำไปอบ บางคนเขาก็ตากแห้งนะคะ แต่นี้มันไม่มีที่วางถาดตากก็ต้องใช้วิธีอบนี่แหละค่ะ อบหั่นแล้วจะออกมาในลักษณะแบบนี้ สรรพคุณของเบิร์ชโพลีพัวนอกจากเป็นยา ยังทำให้ คือมันจะทำให้มีดคม หั่นๆ ไปเนี่ยเหมือนกับเนื้อเห็ดเนี่ยช่วยลับมีดไปด้วย ส่วนอันนี้คือที่มีเปลือกอยู่ นี่ นี่นะคะ นี่ก็คือเห็ดยาเบิร์ชโพลีพัว ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่แวะมาชมตั้งแต่ต้นคลิป ถ้าหากอยู่เมืองหนาวใครที่รู้จักเห็ดชนิดนี้แล้ว ลองเก็บมาใช้นะคะ ต้มน้ำดื่ม เวลามีไข้ คือมันแล้วแต่คนนะ อันนี้เคยใช้มาแล้ว ถ้ามีไข้ก็จะเอาเบิร์ชโพลีพัวเนี่ยค่ะ มาต้มน้ำดื่ม หรือว่าบางคนเขาก็หั่นบางๆ คือกรีดให้บางที่สุด ใช้แทนพลาสเตอร์ เพราะเขาจะมีสรรพคุณในการห้ามเลือดแล้วก็ฆ่าเชื้อด้วยนะคะ อบครั้งนี้ไฟไหม้เลย เพราะว่าบางแผ่นเห็ดบาง มันก็เลยไหม้ค่ะ มันจะต้องใส่ ไหน อันนี้เป็นรอยไหม้หรือเปล่า นี่ค่ะ นั่น นั่นคืออันนี้นะ ที่อยู่ในร่องเนี่ยค่ะ แผ่นนี้มันบาง นี่คือไหม้แดงเลยนะ โอ้ ตกใจเลย ดีนะที่มาดูทัน ว้าว นี่คือเบิร์ชโพลีพัวอบแห้งค่ะ ใช้ตะเกียบ <laughs> ใช้ตะเกียบ ดูดิ สลับ ดำๆ นั้นก็คือถ่านจากเห็ด นี่ ไหนดูดิ หอมไหม หอม อบแล้วน้ำหนักจะเบา แล้วก็นำไปต้มชาดื่มนะคะ แต่อย่าลืมใส่ไว้ในภาชนะที่ปิดมิดชิด ที่ดีที่สุดก็คือโหลแก้วค่ะ ไม่งั้นแล้วตัวมอดมันมากัด กัดแหลกเป็นผุยผงเลยนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆ ที่แวะเข้ามาชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆ นะคะ สวัสดีค่ะ